บ้านฉันครับวันนี้มาที่สวนยายแห่งนะครับบนโค้งยาง อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ มีส้มโอจำหน่ายเยอะเลยนะครับ การันตีด้วยรางวัลชนะเลิศใช่ไหม เราได้รางวัลชนะเลิศพันทองดีเดี๋ยวสูงเนินพันฉันเราจะพาไปชมสวนส้มโอกันนะครับ ปีนี้เรายังมีผลผลิตอยู่จำหน่ายประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณเกือบ2 ตันเลยจ้ะ
เกือบ2 ตันนะ
จ้ะ
ลูกค้าต้องการมาซื้อก็มาที่สวนส้มโอได้เลย
ที่สวนเลยเข้ามาซื้อสวนเลย
ก็โทรมานะครับ เลยสังเกตง่ายๆของเราก็ โรงเรียน
จตุรคาม
จตุรคาม
จ้ะ
หลังโรงเรียนก็เลี้ยว
เลี้ยวขวามาเลย
ขวา
เลยโรงเรียนมานิดนึงแล้วก็เลี้ยวตามคลองซอยมาเลยนะ
ตามคลองมาเลย
ตามคลองลำตะคองนะครับ
จ้ะ
ของเรานี่จุดเด่นส้มโอเราคืออะไรครับ
หวาน
หวานอร่อย จากดินน้ำลำตะคอง
จ้ะ กุ้งนี่มันมีแต่นะมันมีแต่กุ้งอะจ้ะใหญ่ไม่รีบกุ้งใหญ่
กุ้งใหญ่
รสชาติอร่อยนะครับ
ถ้าทำเลย
ไม่ผิดหวังแน่นอนมาเดินชมสวนได้นะครับ
เปรี้ยวหวาน
วัน
ได้
เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวพี่เขาพามาเก็บกับสวนเลย สำหรับ การทำอาชีพเกษตรกรกับ เขาเรียกว่าชาวสวนกับชาวนาแล้วกันเนาะ ทำนากับทำสวนส้มเนี่ยอันไหนดีกว่ากันพี่
ทำสวน
ถ้าความอดทนก็คือทำสวนเพราะว่าต้องใช้เวลาหลายปีอะจ้ะกว่าส้มมันจะหวานได้มันก็ต้องประมาณ10 กว่าปี
อ๋อนี่ของเราเนี่ย
20 30 ปีนี่
20-30 ปีอ๋อถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ทำสวนต้องใส่ใจแท้ๆ
ครับต้องเอาหัวใจใส่ไปด้วย
จ้ะ
เพราะฉะนั้น
เพราะทำนานี่เราปล่อยได้คนอื่นทำแทนได้
อ๋อที่ได้รางวัลที่หนึ่งนี่เราใส่หัวใจไปในส้มด้วย
จ้ะใส่คนมาซื้อถามอยู่ว่าทำอะไรถึงโดกแท้ใส่อะไรฉันบอกว่าใส่ใจจ้ะ
ใส่ใจไป
ต้องดูแลมันทุก
ใส่ใจดูแลทุกเวลาห้ามน้ำขาดไม่ได้
ระยะ
อ๋อนะครับ
ต้องดูแลว่า
แต่ว่าเราเนี่ยน้ำเรามีปัญหาเนาะเราติดลำตะคองเลย
ไม่น้ำต้องให้ทุกวันนะ 3 วันครั้ง
แล้ว 3 วันให้ครั้งหนึ่ง
อ๋อครับ
ก่อนที่จะเก็บเราก็เลิกน้ำไป10
สำหรับ พว
กว่าวัน
กแมงวันทองนี่ก็เราก็ใช้วิธีธรรมชาติ
ใส่ขวด จากวิธีธรรมชาติ
ใส่ขวด
เอาขวดใส่นี่โล่
แสดงว่าพี่สองคนนี้ ใส่ใจมาก
นั่นมันก็ขวด
<laughs> อ๋อขวดล่อมาแมงวันทองนะครับ
จากขวดล่อแมงวันทองเราไม่ฉีดยา
ปีนี้อายุเท่าไหร่กันแล้วครับเนี่ย
ผม65แล้วมั้ง
65เนาะ
จ้ะแม่ย่างนี้64จ้ะ
64 65ครับ ก็เลือก ยายแห่งกาตา
ท่วงจ้ะ
ตะท่วงแล้วกันนะครับ ก็ เป็นกำลังใจนะครับ
ต่อไปก็ให้ลูกสาวแล้วจ้ะดูแลเท
ให้ลูกสาวดูแลแทนน้องมุ้ยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรไปนะครับใครต้องการส้มโอสุดอร่อยที่สุดในประเทศไทยนะครับสวนยายแห่งนะครับ บ้านกุดโคนตำบล โค้งยางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาสูงเนินบ้านฉันนะครับ เรามาเก็บภาพบรรยากาศ อยู่กับลุงท่วงนะครับ แล้วก็ยายแห่งเนาะ
จ้ะสวน
แห่งเฉยๆไม่แรง
ไม่แรกจ้ะ
พออยู่ติดตะคอง
จ้ะ
ปี เราปลูกส้มโอมากี่ปีแล้วครับตอนนี้
30
30 ปี
30 ปี
30 ปี การันตีความอร่อยได้พันธุ์ทองดี เรามีอะไรบ้างครับเนี่ยทองดีกับ
ขาวแตงกวา
ขาวแตงกวา
ขาวน้ำผึ้ง
ปีนี้ผลผลิตของเรามันจะเยอะเนาะ
จ้ะออกมาดีโดก
ดกมาก
โดกมากแต่เหมือนลูกตะปูเลย
ตอนนี้มาซื้อกระสวนก็สามารถมาซื้อได้มาชมเด็ดกระสวนเลย
จ้ะ
ทองดีนี่โลเท่าไหร่ครับ
สดๆเลย
โล40 บาทจ้ะ
ทองดี40 บาทขาวน้ำผึ้ง
60แต่ใกล้จะหมดแล้วจ้ะ
โอ้ ใกล้จะหมดแล้วไปครับ ส้มโอตอนนี้ก็ ยังมีให้เห็นนะครับ เยอะอยู่ อันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
ทองดีเหมือนกันนะ
ทองดีครับ ที่นี่ส่วนทองดีจะอร่อยนะครับ สาม
ไปถึง
ในเขตสูงเนินเราก็ไปส่งได้ใช่ไหมเดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรให้
ได้ในเขตสูงเนินส่งได้จ้ะ
ในเขตสูงเนินส่งได้นะครับ ขั้นต่ำสักกิโลดี
50 โลนะ
5 โล
20 โลก็ได้
20 โลก็ส่งได้เนาะ
10 โลก็ส่งได้
ครับ
จ้ะ
เพราะว่าผลิตผลเราเยอะมากนะครับ
เพราะว่าปลูกใหม่มันยังไม่ได้เต็มที่เลยจ้ะ
อันนี้เราลงใหม่ก็มีใช่ไหม
จ้ะลงใหม่ก็มี
เนี่ยลงมา
ศัตรูพืชมีไหมสำหรับส้มโอ ปีนี้ได้ข่าวว่าแมลง
ก็มี
แม่วังทองเองก็ล่อเอาใส่ขวดล่อเอาไม่ได้ฉีดยา
หนึ่งวันทอง
อ๋อเรา
ประตูพื้นที่สำคัญคือหนึ่งวันทอง
อ๋อแมงวันทองเนาะ
กระลอก
กระรอกด้วย
แล้วก็เก็บกินตอนนี้ นี่หนึ่งวันทองก็คือต้นเก็บ
อันนี้ลูกแบบนี้เราไม่ได้ขายอะจ้ะจะปล่อยทิ้ง
อ๋อปล่อยทิ้งเลย
อันนี้ต้องได้
ครับใครอยากมาเด็ดส้มโอจากสวนนะครับ มาเลยนะครับ เดินชมสวนได้ด้วย เดี๋ยวเราจะ ให้เบอร์โทรไว้นะครับ
ทำ
โอ้ต้นนี้ดกมากเลยครับ อันนี้พันธุ์ทองดีใช่ไหมครับ
ทองดีเนี่ยจ้ะ
ทองดีครับ ใครอยากมา
อันนี้ยังไม่เก็บเลยนี่
สวนส้มมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันใต้ต้นทองดีดีกว่า โอ้ดกมากเลย
จ้ะเนี่ยเป็น